เจเนอเรชันก่อนเนี่ยมันก็มองเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งมันยังมีค่านิยมที่มันรู้สึกว่าแบบเอ้ยจะต้องให้ลูกเนี่ยแต่งงานมันก็จะมีการ pressure บ้างอย่างที่เห็นตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากสำหรับปัจจุบันมันต้องแยกนิยามก่อนคือคำว่าโสดเราใช้ว่าอะไรเราคนไม่มีแฟนหรือว่าแต่งงานทีนี้เนี่ยสองอันนี้มันต่างกันที่ต้องแยกเพราะว่าคือในแง่ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเราต้องการที่จะมีคู่แต่ว่าการแต่งงานเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ตอนนี้มันเหมือนกับทั่วโลกเนี่ยมันมีเทรนด์ที่ไปทางเดียวกันก็คือว่ายอมรับความหลากหลายยอมรับความเป็นปัจเจกทีนี้เวลามันเปลี่ยนผ่านเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นที่สังคมเมืองก่อนพอความหลากหลายที่มากขึ้นคนมันจะตัดสินคนเนี่ยน้อยลงเพราะฉะนั้นเทรนด์ก็คือมันก็จะเหมือนกับว่า generation ใหม่ก็จะคิดแบบนี้มากขึ้นตอนนี้มันมีการต่อสู้ระหว่างสอง generation อยู่สองความคิดความคิดเดิมก็คือแบบเอ้ยต้องแบบนั้นนะต้องไม่โสดนะต้องอะไรนะกับรุ่นใหม่ที่รู้สึกฉันไม่แคร์ฉันดูแลตัวเองได้เออฉันมีความสุขกับชีวิต เขาบอกคนที่มีลูกเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขหรอกแต่บางครั้งเนี่ยมันจะมีเหมือนกับฉีดยาเสพติดขึ้นสักครั้งนึงแล้วก็ peak แล้วก็ลืมไปหมดเลยว่าไอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันไม่มีความสุขอยู่ยี่สิบชั่วโมงมันมีความสุขอยู่ประมาณห้านาทีตอนที่ลูกยิ้มแต่อย่างคนทั่วไปเนี่ยมันจะมีความสุขประมาณเจ็ด แปด เก้าอยู่ทุกวันเรามีความสุขเราไปกินข้าวกับเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ในแง่จิตวิทยาก็เลยจะบอกว่าจริงๆคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกเนี่ยมันไม่ได้มีความสุขกว่าคนโสด ความรู้สึกของการที่ต้องการมีใครสักคนแก่ตายไปพร้อมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของสังคมมันเป็นเรื่องของ social support เราไม่ต้องการคนรักเราไม่ต้องการสามีหรือภรรยาถ้าสมมติเรามีกลุ่มเพื่อนที่สนิทสนิทได้เนี่ยที่เป็นกลุ่มโสดด้วยกันที่สมมติอยากเจอกันเมื่อไหร่สามารถเรียกเจอกันได้เนี่ยความต้องการตรงนี้มันจะน้อยลงแต่ความต้องการคนรู้ใจต้องการเพื่อนเนี่ยอันนี้มันเป็นอีกหนึ่งสัญชาตญาณหนึ่งของสัตว์สังคม อันที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการที่เราตัดสินตัวเองเรายอมรับตัวเองแค่ไหนปัจจัยที่สองคือเรื่องของคนรอบตัวเราเนี่ยเปลี่ยนคนรอบข้างไม่ได้แต่เราเปลี่ยนวิธีคิดที่เราคิดกับตัวเราเองได้ธรรมชาติของโฮโมเซเปียนคือความหลากหลายและถ้าเราสามารถที่จะยอมรับสิ่งนี้ได้นะเราก็สามารถที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ตีกรอบได้พอสมควรแต่ถ้ากรอบมันแคบมากๆคนมันเอาหินปาเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทางเลือกก็เป็นลักษณะการที่เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม